ค่ะได้ยินไหมคะ
พูดดังๆหน่อยครับเร่งวอลลุ่มหน่อยนิดนึงครับผมได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินค่ะอาจารย์ พอดีหนูนั่งดูไลฟ์สดของอาจารย์อยู่อะค่ะหนูมีเรื่องจะสอบถามหน่อยอะค่ะ
ได้ยิน จากที่ไหนเอ่ย
หนูอยู่สมุทรปราการเนี่ยค่ะ
ครับชื่อคุณพี่อะไรครับ
หนูชื่ออ้อค่ะ
พี่อ้อนะโอเคเล่ามาเลยครับ
คือเมื่อ2 ปีที่แล้วหนูเคยโดนญาติพี่น้องทำของใส่
อืม
แล้วหนูไปหาพระ พระท่านอาบน้ำมนต์ให้ ท่านบอกว่าของพวกเนี้ยออกไปหมดแล้ว
ครับ
แต่มันยังมีอาการคือมันเป็นวูบๆแล้วเราเป็นปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดหัว
อืม
บางทีมันเราจะไม่มีแรงอะค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้คือเป็นทางบ้านแฟนหนูก็เป็น
อืม เป็นทางบ้านเลยเหรอ
แฟนหนูเขาก็เป็นเขาปวดเขาไม่มีแรง
เออ อืม อืมเป็นมานานเป็นมากี่ปีแล้วทั้งแฟนทั้งเราตอนเนี้ย
คือตอนแรกหนูไม่รู้อะค่ะว่าพวกหนูเป็นกันแต่พอหนูไปหาพระให้พระอาบน้ำมนต์ให้อะไรให้แล้วเขาบอกว่าพวกหนูอะโดนของกัน
อืม เอ้าเหรอ
แต่ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือหนูสั่น
หนูเลยนะ
ตอนเนี้ยหนูมีอาการสั่น
สั่น สั่นขึ้นเลยนะ
ใช่
ถ้าสั่นข้างในกายเนี่ยมีอะไรอยู่ขึ้นร้องกรี๊ดอะไรปล่อยเลยปล่อยตามสบายเลยที่คุยกับผมเนี่ยถ้าขึ้นมึงลงมาเลยลงมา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 เลยนะลงมามาคุยกับกูเนี่ยนะปล่อยตามปล่อยเลยจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรนะจะได้คุยกันเนี่ยตอนนี้งดรับแต่ถ้าเกิด เอา ร้องทำไม ร้องทำไมอะไรเนี่ยที่อยู่กับมันเนี่ยฮะ เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย จะร้องทำไมเป็นเด็กหรือไงมึง ฮะ ไปเกาะแกะเขาทำไม อะไร ร้องทำไม มาเกาะเขาทำไมไอ้หนู มาเกาะเขาทำไมเป็นอะไรฮะ มีอะไรมาคุยตรงนี้อย่าให้กูต้องไปถึงที่นะ อย่าให้ต้องไปหา จะออกก็ออกไปซะนะ เอา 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 จะออกก็ออกไปเลยมึงออกไป ถ้ากลัวกูออกไป เอา ฮะ มึงเด็กหรือเปล่าเนี่ย เอา
ตอนนี้คือหนูเริ่มหายสั่น
หายไหม
มันเป็นคือเป็นช่วงๆอะค่ะ
เออ มันเป็นมานานยังแบบนี้อาการเนี้ย
ฮะ
อาการนี้เป็นมานานยัง
มันเมื่อก่อนหนูไม่รู้หรอกค่ะหนูเพิ่งมารู้เมื่อ2 ปีที่ว่าหนูไปดูหมอดูแล้วหมอดูเขาทักให้หนูไปอาบน้ำมนต์
เหมือนเด็กตามว่ะ
ที่วัด
ไม่รู้นะจากที่มองที่ฟังนะมันเหมือนกับเด็กนะเด็กกลัว นะเออแล้วก็ทำอะไรบ้างไงเขาทำอะไรเราให้แบบไม่สบายใจหรือว่าทำให้เราแบบเจ็บปวดอะไรหรือเปล่า
มันบางทีมันเป็นเหมือนปวดหัว เหมือนเราเหนื่อย
อืม
เหมือนเราปวดเมื่อยเนื้อตัวไปเลยอะค่ะ
อืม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 มาเกาะมาแกะหรือเปล่ามาขี่คอหรือเปล่าเรามี เด็กอะไรหรือเปล่าไม่มั่นใจว่ะเฮ้ยแต่ที่ฟังอยู่นะมันเหมือนเด็กอะนะก็อยู่สมุทรปราการใช่ป่ะอยู่แถวอำเภออะไร
ค่ะ หนูอยู่อำเภอบางพลีอะค่ะ
อ๋ออยู่บางพลีอยู่ใกล้บ้านน้าผมเลยเว้ยนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมเปิดรับลูกศิษย์ที่วัดเจือดับเมื่อไหร่แล้วก็มาหาผมแล้วกันนะที่กรุงเทพอ่ะน่าจะใกล้กว่า มาแถวหนองจอกไม่ไกลหรอกขึ้นดู
อาจารย์มาวันไหนอะคะ
ก็เดี๋ยวรอในเพจแล้วกันถ้าหลังโรคโควิดหายเดี๋ยวมาหากันนะน่าจะไม่ยากหรอกเคสเองอะดูทรงแล้วน่าจะกลัวอยู่ส่งไปเกิดก็คงหายแล้วแหละ นะ
แต่ว่าแล้วที่แฟนหนูเขาเป็นปวดหลังบางทีเขาแบบขนลุกสู้เลยเขาบอก
มันก็เป็น
ไม่มีแรงเป็นขนลุก
มัน ก็มาเกาะทั้งเองทั้งผัวเองนั่นแหละมันก็ขนลุกสู้ไม่มีแรงอ่ะมันก็ปวดหลังอ่ะแต่เวลาเคสแบบนี้เวลาไล่ออกไปหรือว่าส่งเขาไปเกิดแล้วไม่ได้ไล่นะส่งเขาไปเกิดปุ๊บเนี่ยมันก็หายอ่ะนะไม่ได้อะไรเพราะดูแล้วมันน่าจะลงมาแล้วแหละนะ ไม่ยากไม่ยากนะทนรอได้เคสนี้โอเคไหม
ค่ะ
โอเคนะโอเคนะครับขอบคุณครับผม